อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดจะเขียนบทที่ 2 ด้วย ChatGPT นะคะ เขียนบทที่ 2 ด้วย ChatGPT นะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้าง เขียนได้วรรณกรรมจาก SciSpace นะ ความหมายอาจารย์นี่คือต้องใส่ค้นมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่าไปพึ่ง ChatGPT ในการค้นนะ อันที่ทำให้ดูตั้งแต่เมื่อกี้คือผิดนะ ไปเรียกวรรณกรรมจาก ChatGPT คือผิด นะคะ มาที่ทบทวนวรรณกรรมด้วย ChatGPT นะคะ ให้ ChatGPT ทำเขียนวรรณกรรม เขียนบท 2 ให้เราช่วยเขียนให้เรานะคะ โดยที่เราค้นเราเลือกเสร็จเรียบร้อย อันนี้มี prompt ให้นะคะ มี prompt ให้นะคะเนี่ย Generative AI Learning Assistant นะคะนะสรุปประเด็นของบทความนะคะ บทความที่ทุกคนเห็นในไดกลางเมื่อกี้คือ paper นี้ เราสามารถนอกจากให้ใช้ Chat with PDF กับ SciSpace แล้วเราอาจจะบอกว่า อุ้ยภาษาไม่ได้ดังใจเลย อ่านก็ยังไม่รู้เรื่องนะคะ เมื่อกี้อ่านก็ยังดูอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ เอา paper มาแนบใน ChatGPT แล้วให้ ChatGPT อ่านได้ค่ะ เอา paper มาแนบใน ChatGPT แล้วให้ ChatGPT อ่านได้ โดยที่อ่านแล้วสรุปประเด็นให้เรานะคะ นี่คือ prompt นะคะ เขียน prompt แบบผาดเลย เห็นไหมคะ นี่คือ P ค่ะ ในฐานะบรรณาธิการวารสารระดับชาติ ผู้เชี่ยวชาญ AI ช่วยสรุปประเด็นบทความนี้หน่อย นะคะ จะเพิ่มมาเป็นนักวิจัยอีกก็ได้นะเราก็บอกว่าบทความ Generative AI Learning Assistant โดยสรุปสาระข้อค้นพบหลักความสำคัญนะคะ นี่คือ paper นี่คือเขาต้องแนบ paper ไว้ตรงนี้ก่อนนะ แนบ paper ไว้ตรง prompt ก่อน นะคะ แนบ paper ไว้ตรง prompt นะ แล้วจากนั้นก็ให้วิเคราะห์ละเอียดออกมา จะให้ดูนี่ แนบไว้ prompt แล้วก็วิเคราะห์ละเอียดออกมานะคะ นี่สรุปสาระนะคะ อ่านแล้วแบบ มันรื่นหูกว่า รื่นหูกว่าไหม นะ มันรื่นหูกว่า มันแบบมันเขียนสละสลวยกว่านะคะ อ่านแล้วเข้าใจกว่านะคะ เก็บข้อมูลนักศึกษาอุดมศึกษา 911 คน 10 มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ด้วย SEM นะ เพื่อดูผลการใช้ generative AI ในการช่วยสอน นะคะ แล้วก็มีปัจจัยไหนที่วัดบ้างนะคะ ปัจจัยเรื่อง attitude นะ perceived usefulness นะ แล้วก็เรื่องของ expect นะคะ ว่าคาดหวังอะไรนะคะ expect benefit นะผลลัพธ์ก็คือว่าพบว่านะความง่ายในการใช้มีความสัมพันธ์เชิงลบกับ usefulness นะคะ ความสัมพันธ์เชิงลบก็คือว่าถ้าใช้งานง่ายขึ้นนะคะนะใช้งานง่ายขึ้นก็มองว่า AI มีประโยชน์นะคะ ขัดแย้งจาก Technology Acceptance Model นะคะ อันนี้เขาก็จะสรุปออกมานะก็คือแปลออกมานั่นแหละ แปลแล้วสรุปนะคะ นี่คือสิ่งที่ AI ทำ ChatGPT ทำ นะเราก็สามารถเอามาใช้ร่วมกับการทบทวนวรรณกรรมของเราได้ อันนี้ไม่ผิดจริยธรรมค่ะ เพราะว่าเราแนบ Input ไป แล้วเราให้เขาช่วยอ่านนะคะ ช่วยแปล ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของเขาอยู่แล้วเนาะ แล้วเราสามารถคัดเลือกตรงนี้เพื่อไปใส่ในทบทวนวรรณกรรมเรา นะคะ ด้วยการเขียนของเราเองก็ได้นะ แล้วก็มาที่ต่อไปค่ะ ถัดไป นะนี่คือทบทวนนะคะ มีให้ทุกด้านเลยนะคะ แล้วดูเรื่องการวิเคราะห์ประยุกต์ใช้นะคะนะปรับความรู้มาใช้พัฒนาต่อยอดนะคะ เราสามารถใส่ทีละอย่างได้ เพื่อให้เขาทบทวนวรรณกรรมให้เรานะคะ แล้วก็สรุปและสังเคราะห์นะคะ ก็สามารถสังเคราะห์วรรณกรรมออกมาได้นะคะ สามารถทำเป็นขั้นตอนได้เลย แล้วก็ใส่ prompt อย่างนี้เลย ใส่ prompt ตามนี้เลยนะคะ ถ้าอนาคตเราไปทำของเราเองแล้วก็เปลี่ยนชื่อบทความนะคะ หรือใช้เป็นบทความไฟล์แนบนะ เดี๋ยวอาจารย์นี้ลองทำให้ดูนะคะ ก็ไปเข้า ChatGPT ตัวฟรีค่ะ นี่ลองด้วยตัวฟรีอีกแล้ว ลอง ChatGPT ตัวฟรีเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ก็แนบ path เข้าไปเลยค่ะ นี่คือ Meta Prompt นะ ของการสรุปประเด็นสำคัญจากบทความนะ ที่เราได้หาได้จาก SciSpace นะคะ แล้วเราก็ดาวน์โหลดบทความนะคะ ที่อยู่ในไดรฟ์กลางของเราออกมานะคะ ดาวน์โหลดบทความที่อยู่ในไดรฟ์กลางของเราออกมานะ เพื่อเอาบทความนี้มาใช้ประกอบนะคะนะ สมมุติว่าบทความคือ generative AI ความคือตัวนี้นะคะ generative AI learning assistant นะคะ ซึ่งเราหาได้จากทั่วไปเนาะทำให้ดูนะคะ ซึ่งบทความนี้เนี่ยจะดาวน์โหลดไว้ที่ Desktop นะคะ ทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดทิ้งไว้นะคะ ที่ Desktop ไว้ก่อน ซึ่งในตัวฟรีนะคะ ในตัวฟรีของทุกคนนะคะ ก็จะมีช่องให้บวกนะมีช่องให้บวก เราก็สามารถบวกตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ไปที่ Desktop เดี๋ยวจะบอกว่าคำตอบของแต่ละครั้งนะคะของ LLM อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเรา control ได้ Meta Prompt จะค่อนข้างคล้ายนะคะมีความแตกต่างบ้างเล็กน้อยตามที่เรา train กันมานะคะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวฟรีอาจารย์นี้ไม่ค่อยได้คุยกับเขานะคะ ดังนั้นการ train ก็อาจจะไม่เหมือนกับตัว Pro ดังนั้นความแตกต่างอาจจะมีบ้างนะคะ ตัว Plus ที่ใช้อยู่มันอยู่กันมานาน เขาก็จะรู้ว่าเราสนใจด้าน AI การตลาดอะไรเงี้ย ก็จะอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ติ๊กคลิกมีเหตุผลด้วย จะได้เข้าถึง O3 นะคะ แล้วก็กดเลย ยิ่งเราใช้ prompt ยาวนะคะคำตอบเขาจะยิ่งค่อนข้างเฉพาะเจาะจงและยาวมากขึ้น แต่พอเป็นคิดมีเหตุผลเขาต้องแบ่งโทเก้นไปใช้การคิดคำตอบอาจจะสั้นลงนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเมื่อเทียบกับตัวธรรมดาเลยนะคะ นี่คือบทสรุปของเขาเห็นไหมคะคำตอบสั้นแค่นี้เองนะอ่ะเดี๋ยวลองโมเดลธรรมดา ลองโมเดลธรรมดาไม่ต้องคิดมีเหตุผลละนะคะ ขึ้นแชทใหม่นะเอาคิดมีเหตุผลออกนะคะ แล้วก็กด prompt ใส่ prompt ไป ใส่ prompt แล้วก็บวกไปใหม่นะคะ เวลาขึ้นแชทใหม่ความจำเดิมจะไม่อยู่นะคะ ดังนั้นต้องแนบไฟล์ก็ต้องแนบใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้จะบอกค่ะว่าจริงๆเราควรใช้โมเดลอะไร อันนี้ไม่คิดมีเหตุผลแล้วนะ คือใช้ 4o mini ละเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะบอกว่าคำตอบดีกว่า O3 เพราะอะไรเราต้องเลือกโมเดลให้ถูกกับงานเรา งานนี้เขาไม่ต้องวิเคราะห์ งานนี้เขาแค่อ่าน paper แล้วสรุป มันเป็นงานที่ใช้ 4o ดีกว่า O3 เพราะ O3 คือเน้นการวิเคราะห์การคิด อย่างเช่นฉันขอให้เธอวิเคราะห์หน่อย ว่าจาก paper นี้ควรจะทำวิจัยเรื่องอะไรดีอย่างเงี้ยเขาต้องวิเคราะห์อ่านแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรพวกนี้ใช้ O3 แต่ถ้าอันนี้แค่อ่านแล้วสรุปสาระสำคัญนะอย่าไปเปลืองโทเก้นกับการคิดเยอะนะเราจะได้อะไรเยอะกว่านี่ค่ะ ถึงบอกโมเดลที่ใหม่สุดเปลืองโทเก้นสุดก็ไม่ใช่ว่าดีกับเราที่สุด ถ้าจะให้แค่แปล abstract ใช้โมเดลธรรมดา ใช้โมเดลธรรมดาพอแล้ว <laughs> นะคะเผื่อๆใช้ 4o mini พอแล้วแค่แปล abstract เนาะอันนี้อ่านต้องเข้ามาในไฟล์แนบด้วย ถ้าใช้ 4o ปกติไม่มินิจะดีกว่านี้นะค่ะคงพอเข้าใจเนาะนะนี่คือการเลือกใช้โมเดลก็มีผลด้วยนะคะ เพื่อทำให้ผลลัพธ์เราเนี่ยถูกต้องมากขึ้น เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ดังนั้นเราไปถึงเรื่องของการเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทบทวนวรรณกรรมด้วย ChatGPT ละ เราจะใช้ AI ในการเขียนละนะคะ ดังนั้นเวลาเขียนงานวิจัยร่วมกับ AI นะคะ สิ่งหนึ่งค่ะ เราต้องวางโครงร่างบทความไว้ก่อนนิดนึงนะคะ เราว่าเราจะเขียนในรูปแบบไหน แล้วเราพัฒนาเนื้อหาขึ้นมาจากงานสรุปที่เราได้นะคะ เราใช้ prompt เพื่อปรับปรุงคุณภาพเพิ่มเติมนะคะนี่คือ prompt แบบ part เช่นเดียวกัน อย่างที่บอกบทความวิจัยส่วนใหญ่จะเป็น 10 หน้า แต่ว่ากำลัง AI อ่ะได้ทีละ2ดังนั้นเราทำทีละท่อน ท่อนแรกคือเหมือนกับคิดสารบัญก่อน ดังนั้นให้แนะนำโครงก่อน สมมุติว่าจะเขียนบทความวิจัยอันนี้เพื่อตีพิมพ์ ควรจะมีโครงร่างอะไรบ้างนะคะ แต่บางครั้งเราจะข้ามตรงนี้ไปได้ ถ้าเกิดว่าเขามี template ให้นะคะ ว่าโครงร่างต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ มีหัวข้อนี้หัวข้อนั้นเท่านั้น เราก็ใส่ตามหัวข้อเลย ค่อยๆทำทีละหัวข้อนะคะนะ นี่นะคะ ก็ทำทีละหัวข้อไป นี่คือแต่ละหัวข้อเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ได้บอกค่ะ ถ้าจะไม่ผิดจริยธรรมคือจงมีเอกสารแนบจากเราเสมอ นึกออกเนาะมีเอกสารแนบจากเราเสมอ อย่างเช่น เขียนบทนำร่างไว้ก่อนด้วยตัวเรา แล้วเราแนบไปเพื่อให้เขาปรับปรุงนะคะ อันนี้จะถูกจริยธรรม วิธีดำเนินการวิจัยก็มีของเราแล้วให้เขาแค่ปรับปรุง ให้เน้นความชัดเจนให้อ่านง่ายขึ้น ผลการวิจัยก็เน้นให้ช่วยหาวิธีการนำเสนอ เรามีผลการวิจัยแล้วเราต้อง แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือนอกจาก Input มาจากเราแล้ว Output เราต้องปรับแต่งให้เป็นของเรา ให้เป็นภาษาของเรา ให้เป็นเรื่องราวของเรา อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะบางทีเขาไม่อยู่ในบริบทเดียวกับเรานะ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากของนี้เองเลยค่ะ วิธีดำเนินการวิจัยเนี่ย เราเคยคิดว่าเขามี Data Set เรื่องการวิจัยเนาะเราก็แค่บอกว่าเราอยากจะทำหัวข้อนี้วัตถุประสงค์การวิจัยนี้ในช่วยแนะนำวิธีการวิจัยที่เหมาะสมที่สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เกิดความชัดเจนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ผิดจริยธรรม เพราะว่า AI ก็ไปดึง Data Set ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการวิจัยที่ถูกหลักทางวิชาการวิจัยมา แต่เขาไม่รู้บริบทว่าเราทำได้หรือไม่ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยนี่เจอประสบด้วยตัวเองเลย คือว่าเขาไปแนะนำวิจัยแบบทดลองขึ้นมานะคะ เป็นวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการตลาดดิจิทัลเนาะ เทคโนโลยีการสื่อสารการตลาดดิจิทัล ก็วิจัยแบบทดลองนะคะ โดยที่ทดลองในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ เปรียบเทียบ 2 กลุ่มนะคะ ระหว่างกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลอง ทีนี้กลุ่มควบคุมต้องได้สื่ออีกแบบหนึ่ง กลุ่มทดลองต้องได้สื่ออีกแบบหนึ่ง แล้วทำแบบประเมินผล สิ่งที่เจอคือวิธีเขาดีมากนะคะ คณะกรรมการให้ทุนก็ชอบนะ อย่างที่บอกเขาชอบการวิจัยเชิงทดลองอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการวิจัยที่บอกได้ชัดเจนเลยว่าตัวแปรต้นส่งผลต่อตัวแปรตาม เพราะมันทดลองมันควบคุมอะนะคะ แล้วก็2กลุ่มก็ถูก randomize เข้าในแต่ละกลุ่ม ดังนั้นด้วยวิธีนี้มัน perfect อะมัน perfect มาก <laughs> แต่พอความเป็นจริงคือมันแป๊ก เพราะอะไร เพราะว่านักศึกษาเอามาจับเข้าในสื่อโซเชียลเนาะ ก็คือในจับเข้าในกลุ่มไลน์เนาะ ไลน์กลุ่มควบคุมกับไลน์กลุ่มทดลองอะ ปรากฏพอนักศึกษาเข้ากลุ่มนักศึกษาเกิดความ panic ค่ะ ดราม่ามาเกิดขึ้นนะ เพราะอะไร เดี๋ยวนี้เรากลัวมากกับการเข้ากลุ่มในไลน์นะ เปรียบเหมือนจับไปเข้าในที่ที่แบบเปลี่ยวไม่ปลอดภัยประมาณนี้เลย อารมณ์นั้นเลยนะ นักศึกษา panic มาก อาจารย์อยู่ไหนนะ อาจารย์อยู่ไหนในไลน์นะ ช่วยแสดงตัวด้วย ไลน์กลุ่มนี้มีไว้เพื่ออะไร เราก็อธิบายไปแล้วตอน enroll เข้าเนาะ ก็ต้องอธิบายอีกนะคะ แล้วพอ panic สูงสุดก็คือตอนได้ลิงก์ตอบแบบสอบถาม อันนี้ panic ขึ้น peak ขั้นสุดนะ ดูสื่อก็ panic นิดนึงนะ แต่ว่ามันยังเป็นวิดีโอนะ เป็นลิงก์ Facebook เนาะพอได้ลิงก์แบบสอบถามนี่ panic สุดว่าจะกดลิงก์ได้หรือเปล่านะคะ เพราะเราถึงยุคที่กลัวมากกับกลุ่มไลน์แล้วก็ลิงก์นะคะ แต่ว่า AI ไม่รู้ นะดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนค่ะเราต้องมีส่วนร่วมกับทุกขั้นตอนที่เกิดขึ้น เพราะ AI จะไม่รู้เลยว่าเราอยู่ในบริบทแบบไหน บางทีแนะนำมานะเป็นพหุวิธีนะ ทดลองบวกกับวิจัยเชิงคุณภาพสัมภาษณ์100คนนี่เราตายเลยนะ <laughs> นะคะดังนั้นจงพึงระวังไว้นะคะกับทุกขั้นตอนนะกับการใช้ AI ในการเขียนนะคะ ต้องมีส่วนร่วมเสมอ เพราะว่าคนรับผิดชอบคือเรา นะคะแล้วก็ส่วนนี้นะคะไฮไลท์ว่าเป็นส่วนที่ใช้ AI ทำได้นะคะ คือแนะนำนะคะ แนะนำการเขียนให้เรานะคะ อย่างที่บอกค่ะ เวลาหา prompt ไม่มีใครบอก prompt ดีเท่า AI และเวลาเขียนนะคะ ไม่มี AI ไหนที่แนะนำการเขียนได้ดีเท่า AI สายเขียน ดังนั้นถ้าเราเขียนแล้วจะไปลง journal เราไม่มั่นใจว่าจะได้ลงหรือเปล่านะคะ เราสามารถให้ AI ช่วยตรวจสอบได้ นะคะ ตรวจสอบความถูกต้อง grammar ตรวจสอบเรื่องของคุณภาพการเขียนเรานะคะ โดยที่อาจจะมี journal ต้นฉบับนะคะ ให้แล้วเปรียบเทียบนะคะ สามารถเอา prompt เนี้ยไปใช้ได้ อันนี้คัดเลือกมาแล้วว่าเป็นอะไรที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ นะคะ เหมือนกับเรามีที่ปรึกษาที่เป็นบก.นะของวารสารเลยนะคะ ให้คำปรึกษาเราว่าเราควรจะเขียนยังไงนะคะ สามารถให้ AI เป็นที่ปรึกษาแบบนี้ได้นะคะ แนะนำศัพท์ได้นะคะ นะเพราะ คุณสมบัติหนึ่งของ AI สายเขียนคือไม่เคยเขียนผิด นะยกเว้นว่า <laughs> เคยเขียนผิดไหมยกเว้นครั้งหนึ่งที่อาจารย์เนเจอก็คือว่า ไปให้โทเก้นกับการคิดค่อนข้างเยอะ แล้วพอตอนเขียนเนี่ยเขาต้องรีบเขียน อันนี้มีเขียนผิดสะกดผิด นะคะ แต่ทั่วไปเนี่ย 99% เนี่ยแทบจะไม่ผิดนะคะ ถ้าใช้เขาเพื่องานเขียนโดยเฉพาะ นะ แต่ตอนนั้นบังคับให้คิดด้วยแล้วเขียนนะคะ แล้วก็ประกอบกับถ้าเน็ตไม่แรงมีบ้างเหมือนกัน ที่จะเขียนแล้วเพี้ยนนะคะ แต่ทั่วไปอ่ะเขียนไม่ผิด